หอยแครงขาวมากคนดูยังไม่ได้ลวก ที่ตลาดสี่มุมเมืองเป็นตลาดนัดตอนเย็น ดีพอน้ำจิ้มดูแซ่บเหมือนกันนะ จัดไปครึ่งโลครึ่งโลเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบปะ
ร้อยสี่
พร้อมลวกพร้อมอะไรแล้ว
ครับผม
ขัดสะอาดคือความสะอาดคือตรงนี้นี่ แล้วก็ความสดดูนะ นี่คือถ้าไปซื้อสดๆอ่ะมันราคาถูกกว่านี้หน่อยแต่ว่าเนี้ยเขาลวกเขาทุกอย่างให้มีน้ำจิ้มแล้ว
ซื้อลอบมากินบ้านค่ะทุกคนเดินผ่าน ตลาดเย็นลาดเย็นสี่มุมเมืองนะคะช่วงวันเย็นตลาดเขาจะเปิดเอ่อวันอังคารกับวันศุกร์สองวัน เดินผ่านแล้วคือสะดุดตากันอะไรคือเขาคัดมาสวยงามมากเขาคัดมาแบบขาวสะอาดน่าดูอ่ะอันนี้เราให้เขาลวกแบบเป็นเลือดเลือดทุกคน นี่ อืมยี่สิบวิได้มาพร้อมน้ำจิ้มเมื่อกี้ที่ร้าน แบบนี้มา คนๆพ่อค้าขัดหอยมาขาวมาก อืมเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานขบหลอดน้ำจิ้มคือถูกต้องลอง นี่ ชิมเข้าไปตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สามแบบ เลือดบางๆกับน้ำจิ้มทุกคน อืมกรึบกรับกรึบกรับน้ำจิ้มไป อืม อืม เลือดอร่อย อืม ซอสหมา ไม่มีกินข้าวแล้วก็ข้าวหมาด้วย แกะง่ายด้วยนะเขาลวกแกะง่ายด้วยตัวเล็กก็ร่อยแบบแบบ อืม กินเพลิน